สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันจะมาสอนการใช้ Google Classroom นะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราต้องโหลดแอป Google Classroom นะคะ โหลดได้ทั้งระบบ Android และก็ iOS นะคะ พอโหลดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้หน้าตาแอปแบบนี้นะคะ พอโหลดเสร็จแล้วนะคะ เราก็กดเข้าแอปพลิเคชันเลยนะคะ แล้วก็กดเริ่มต้นการใช้งานนะคะ อย่างดิฉันนะคะ คือกดเข้าล็อกอินด้วยอีเมลมอนะคะ ก็คือ ก็จะเป็น Google Classroom ของมอเลยค่ะ เป็นชื่อที่ใช้กับทางมอนะคะ พอเรากดล็อกอินเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะเข้าสู่หน้าหลักนะคะของของ Google Classroom เรานะคะ ที่เราเข้าไว้นะคะ อย่างดิฉันก็คือเข้าในระบบการเรียนไว้แล้วนะคะ วิธีการเข้าห้องเรียนหรือชั้นเรียนต่างๆนะคะ ก็คือการที่เราใส่รหัสนะคะ ที่อาจารย์ส่งมาของ Google Classroom ในแต่ละวิชานั้นนะคะ แล้วก็กดเข้าร่วมได้เลยค่ะ แล้วเราก็จะได้เด้งเข้าสู่นะคะ Google Classroom เอ่อห้องเรียนที่อาจารย์แต่ละวิชาเข้าไว้ค่ะ ขอบคุณค่ะ